วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
พี่ตังมาแล้ว รอติดตามได้เลยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
และที่เป็นไฮไลท์สำหรับวันนี้
ครับ
อ่าก็คืออันนี้ให้ดูนี่
อันนี้เหรออาจารย์
นี่เลยโปรดิวเซอร์เรา
อันนี้อะไรอาจารย์
น้ำเต้า
น้ำเต้า
อ่าไม้สี่แสน
ไม้สี่แสน
ไม้ที่ทำไม้คูเลย
อันนี้เราไม่เคยออกเลยในเรื่องน้ำเต้าเนี่ยไม่เคยเลย
ไม่มี
ไม่มี
อ่าเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีมูลเหตุแห่งการเอามาออกเราก็เลยเก็บเอาไว้ก่อน
ครับ
ถึงคราวที่เอามาใช้ได้จริงแล้วค่อยออกเป็นไง
อันนี้อันนี้อาจารย์ทราบ
มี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 สองอย่างโปรดิวเซอร์เรามีลงทองกับไม่ลงทอง
อืม
มีลงทองกับไม่ลงทองเนี่ย
ครับ
ราคาเท่ากัน
ราคาเท่ากันด้วย
อ่าราคาเท่ากันข้างในเนี่ยเป็นประหลอด
ประหลอด
ก็คือเป็นปตาสิทธิก็คือประหลอดสิทธิในตามตำรับวิชาสายพม่า
อืม อาจารย์ประหลอดนี่เหมือนเมื่อวานที่เป็นสิงห์ไหม
เหมือน
เหมือนกันนะ โอ้โห โอ้โห
<laughs> มาวานนี่รับสายปวดหัวเลย
โอ้โห
นี่ยิ่งยิ่งกว่าแมลงภู่นะอันนี้เป็นประหลอดปตาสิทธิก็คือประหลอดสิทธิเกี่ยวกับเรื่องเงินโดยตรงประหลอดฝั่งไทยครูบาอาจารย์บอกว่าใครยุ่งกับประหลอดไม่มีตังค์
โอ้โห ใช่
เพราะว่าประหลอดดูดตังค์ไม่ดี
ประหลอดของต่ำเหรอ
แต่ปตาสิทธิของวิชาสายพม่าน่ะ
ครับ
เป็นปตาที่เรียกคือประหลอดเขาเรียกปตา
ครับ
เป็นประหลอดที่เรียกเงินทองโชคลาภกลับกันเลย
ประหลอดเรียกเงินเลยกลายเป็น
เป็นประหลอดเรียกเงินทองโชคลาภ
อืม
อันนี้อุดด้วยข้าง
ครับ
อ่าอุดด้วยข้างนี่ให้ดูหน่อยให้ดูหน่อยอ่าอุดด้วยข้างอ่าเห็นยัง
ครับ
แล้วก็เขย่าดัง
เขียวดัง
มีอักขระล้อมรอบจานด้วยมือทั้งลูก
เอ้ยอาจารย์ข้างนอกเลยอาจารย์
อ่า
โอ้โห
แล้วก็ที่สำคัญมีเลขมีเลขกำกับด้วย
มีรันโค้ดให้ด้วย
อ่าแล้วก็เคสก็คือได้เจ็ดสีเจ็ดลูกวัน
ได้เจ็ดสี
ได้ทุกวัน
อ๋อได้ โอ้โห
อ่า
เคสได้ทุกวันโอ้
ถึงบอกว่าฝังเคล็ดวิชาไว้แบบถูกต้องและครบถ้วน
แล้วพุทธคุณมันเกี่ยวอะไรอาจารย์
ตามตำรา
เกี่ยวด้านไหน
ดูดซับ
ดูน้ำเต้าดูดซับอย่างเงี้ยเหรออาจารย์
น้ำเต้าดูดซับเลย
โอ้โห
อันนี้ออกในน้ำของอันนี้เลยนี่นี่มีกล่องอยู่นี่เดี๋ยวให้ดูครูบาบุญยัง
ครูบาบุญยางด้วยโอ้โห
ที่สี่ห้าตาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่วงแตกอ่ะ
โอ้โห
คนโทรกันจนวงแตกเลยเพราะว่าออกจากวัดราคาแพงอันนี้ก็ออกจากวัดราคาแพงนะอันนี้นี่ ใครปีหน้าห้าเก้า
ครับ
ปีหน้าห้าเก้านะ
ครับ
น้ำเต้านี้ใครได้ไป เอาไปไว้กึ่งกลางบ้าน
ไว้กึ่งกลางบ้าน
ใช่เอาไปแขวนกึ่งกลางบ้าน
อ๋อแขวนเลยอย่างเงี้ยอาจารย์
แขวนเอาไว้ที่หลังคาเลยกึ่งกลางบ้านหรือฝ้ากึ่งกลางบ้าน หรือไม่เอาไว้หัวเตียง
หัวเตียงก็ได้
อ่ามันจะดูดซับดักฝันเวลาเราฝันอะไรมันจะเป็นจริงฝันเห็นหวยเห็นเลข
อืม
เป็นไปได้นะเป็นไปได้
คอหวยคอหวยเราเยอะนะอาจารย์
<laughs> เป็นไปได้แล้วก็ อยากจะบอกว่าพกติดตัวนี่ดีมากนะอาจารย์แขกพกน้ำเต้าดูเนี่ยอยู่ในรถด้วยนะ
โอ้โห
อ่าดีมาก
อาจารย์พูดอย่างนี้ก็จบสิ
แต่ไม่กล้าพกติดตัว เพราะปกตินี่เราพกน้ำเต้านี่ดูดเงินนี่ โดยส่วนตัวคือเราเรียนวิชาพม่าอยู่แล้ว พอเราพกปตาสิทธิอยู่ใกล้ๆเราเนี่ย เรามีความรู้สึกว่าเงินมันมามากแล้วก็ปวดหัว
มามากเกิน
เออมันปวดหัวนะ
โอ้โหเป็นไงล่ะ
มันคิดไม่ทันอ่ะ
โอ้โห
อยากเป็นแบบนั้นมั่งอาจารย์
โอ้โหอาจารย์พูดอย่างนี้นะโอ้โห
คือมันมาจนปวดหัวคิดไม่ทันอ่ะไอ้นู่นก็ได้ตังค์ไอ้นี่ก็ได้ตังค์ไอ้นั่นก็ได้ตังค์ทำไอ้นี่ก็ได้ตังค์ทำจนไม่เอาแล้วกูวางดีกว่าปวดหัวไอ้นี่นี่ก็ทำยาก ยากพอๆกับเมื่อวานเลยนะอืม แล้วก็ประหลอดข้างในนี่ก็โอ้โหหมดแล้วหมดเลย
ก็เหมือนกัน หมดแล้วหมดเลยด้วย
เอามาจากพม่าไม่มี
อือหือ
แล้วก็อันนี้นี่อาจารย์แขกไม่กล้าเสกต้องให้อาจารย์ที่มีอายุพรรษาเยอะๆ ก็คือให้ครูบาเสก
แต่ที่สำคัญอาจารย์บอกมันดูดซับด้วย
มันดูดซับเพราะเสกแล้วกลัวมันดูดตังเรา
อือหือ
ก็เลยให้พระที่อภิญญาหน่อยเสก
ครับ
ก็เลยออกในนามท่านไปเลยพอ
อาจารย์แล้วมันมีคาถามีอะไรไหมวิธีการใช้
ไม่มีพกเฉยๆ
พกเฉยๆสูงต่ำได้หมดสูงต่ำได้หมด
อ่าพกเฉยๆได้หมด แต่ดีที่สุดคือไว้หัวเตียงกับไว้กึ่งกลางบ้านในปีหน้า
อ๋อทางที่ดีอาจารย์บอกไว้ที่เอางี้อาจารย์พูดงี้เดี๋ยวคนหนึ่งต้องมีสองลูกอีกพกติดตัวอีก
เห็นไหม
เออว่ะ
อาจารย์พูดงี้โอ้โห
เอาไงดีเนี่ย
ยาว
ขนาดขนาดพี่เกษมหนุมานเขามีทุกทิศเลยนะอาจารย์
แปดตัวเลยเหรอ
เอาแต่ทิศดี
อ๋อเดี๋ยวทิศดีอ๋อ
อ๋อ เอาไงดี ไม่เคยงกกันนะมันเอาแต่ทิศดีนะ
<laughs>
<laughs> ก็ ไม่รู้แล้วแต่แล้วกันเอาแล้วแต่คิดมากปวดหัว
เอานะ วัดแล้ว แล้วแต่เนี่ยเขาจะได้กี่อันเราแล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาของแต่ละท่าน
อ่าแล้วแต่แล้วแต่ เคยดูดาวคำมินว่าแล้วแต่ <laughs>
<laughs>
เออเดี๋ยวพูดอย่างนี้เดี๋ยวคนกลับดูดาวคำมินแน่เลยแล้วแต่อันนี้ก็ น้ำเต้า
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ